สวัสดีค่ะ ตอนเช้ากำลังแต่งตัวไปเฮ็ดงานนะคะมื้อนี้ อากาศหนาว ใส่เสื้อผ้าอุ่นๆ ก่อน ใส่ถุงมือ ใส่เสื้อเพิ่ม แล้วก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ ช่วงนี้หนาวมาก ต้องแต่งตัวให้แบบร่างกายอบอุ่นเนาะ ร่างกายต้องอบอุ่นนะคะ ปิดฟืนปิดไฟก่อน กำลังสิออกไปเฮ็ดงานจ้า สวัสดี อุ๊ย มืด สวัสดีเพื่อนๆ อยู่เมืองไทยนะคะ <sighs> หนาว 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 หนาวแล้วนะคะ ใส่เสื้อผ้าให้อุ่นๆ นอร์เวย์กะติดลบ 14 15 ซุมื้อนี้นะ 14 15 เด้อจ้ะ บ่แม่นขี้ๆ ดอก หนาวหนาว เช้า เฮาก็ออกมาสตาร์ทรถไว้ก่อน ตอนนี้ก็ 9 โมงเช้านะจ๊ะ 9 โมงเช้าก็บ่แจ้งหลาย สตาร์ทรถให้มันอุ่นนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ย มื้อนี้ก็ขับคันใหญ่นะคะ เพราะหยัง มาสด้าเสียนะคะ มาสด้าพัง รอซ่อม รอซ่อม สตาร์ทไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกะค่อยมาขึ้น เอาสักแป๊บก่อน บรรยากาศนะคะ ดูเช้าๆ อีมาสด้าขี่บ่ได้ค่ะ ตอนนี้เพราะว่าหยัง เพราะว่าข่อยสตาร์ทไวโพด เครื่องมันเย็นเนาะ แล้วบัดนี้ข่อยมากดสตาร์ทกุญแจปุ๊บเลย บัดนี้ไปเลยจ้ะ เครื่องน็อกเลยค่ะ <sighs> น็อกเลย น็อกเลย อากาศหนาวนอร์เวย์นะคะ อยู่เมืองไทยเป็นไดแน่ สบายดีบ่ ทุกผู้ทุกคน อยู่นี่หนาวหลายหลาย สภาพ ใส่เสื้อผ้าอุ่นๆ เนาะ ใส่เสื้อผ้าอุ่นๆ มื้อนี้เป็นหยังคือออกเช้าบ่ มื้อนี้กะมีประชุมกับแบงก์ แล้วกะมีประชุมกับแบงก์เรื่องประกัน เรื่องประกัน แล้วก็เรื่องอิหยังเกาะ เขาเอิ้น เงินเกษียณ เพราะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย ก็เลยต้องออกแต่เช้านะคะมื้อนี้ ปกติเปิดร้านบ่าย 2 ก็สิไป 11 โมงเที่ยงประมาณนั้นจ้ะ ช่วงนี้ว่องก็สิปิดนะคะ มานั่งถ่าในรถให้มันอุ่น คร้านอยู่ในบ้านแล้ว แต่งโตแล้วแล้ว บ่อยากอยู่แล้ว เนี่ยค่ะ ใช้ชีวิตอยู่นี่เนาะก็ลำบากหน่อย มันบ่ได้สบาย แล้วก็มันบ่ได้แบบเรียบง่ายเนาะ มันบ่ได้เรียบง่ายเหมือนบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาอยากออกไปไสก็ใส่ผ้า แค่ว่าร้อน ร้อน ร้อนยังดีกว่าหนาวเด้อจ้ะ ร้อนยังดีกว่าหนาว ถ้าหนาวนี่ อื้อหือ ปวดในกระดูกเบิดพี่น้องเอ้ย ปวดหลายพร้อม บ่แม่นปวดน้อยๆ เด้อ กระดูกนี่ปวดเบิดเด้อ อากาศหนาวนะคะ ความร้อนดีกว่าหนาวนะ บอกไว้เลย บ้านเฮานี่แหละ อยู่กินสบาย อยากกินหยังก็ได้กิน อยากอยู่ อยากไปไสก็ได้ไป แค่ว่าขยันหาเงินเฮ็ดงานเนาะ อยู่นี่ก็เฮ็ดเพื่อครอบครัวเพื่อลูก เก็บเงินเก็บคำไปบ้านเฮา เก็บเงินเก็บคำไปอยู่บ้านเฮาเนาะ บั้นปลายชีวิตคันบ่ตายก่อน <laughs> ก็ยังว่านั่นล่ะ คนเฮาก็มาหาชีวิตที่ดีขึ้น บ่มีไผมาแบบแล้วก็บ่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นดอก อันนี้การันตี 100% ผู้ใดมาอยู่ต่างประเทศแล้ว ผู้ใดมามีครอบครัวที่สุขสบายแล้วก็ยินดีด้วย ดีใจนำเนาะ อันนั้นบุญวาสนาเพิ่นนำพา ถ้าคนแบบเฮาก็มาแล้วก็ต้องสู้ด้วยลำแข้งเจ้าของ มันก็คนละแบบ ความดิ้นรนก็มันคนละแบบ ถามว่าความยากง่ายในการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกมันก็บ่ยากบ่ง่าย บ่ยากบ่ง่าย คือกันกับอยู่เมืองไทย แต่ว่าอากาศ ภาษา แล้วก็การไปเฮ็ดงาน คมนาคมอิหยังนั่นบ่เขาเอิ้น ภาษาไทย การเดินทาง มันก็สิลำบากหน่อยสำหรับคนบ่มีใบขับขี่ บ่มีรถยนต์ เพราะว่าอยู่ต่างประเทศมันต้องมีรถยนต์เนาะ มีรถยนต์ขับ มันถึงสิไปหางานเฮ็ดได้ แล้วก็หนึ่ง แฮ่งประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศที่บ่แม่นใช้ภาษาอังกฤษ ก็สิยากหน่อยในการเสิร์ชหาเฮ็ดงาน แล้วก็คนที่ว่าอยู่เมืองไทยก็สิมายากหน่อย คันสิขอวีซ่าทำงานนะจ๊ะ นอกจากว่าง่ายสุดก็คือวีซ่าแต่งกับสามี วีซ่าเฮ็ดงานก็สิขอยาก นอกจากงานพิเศษหรือว่างานที่เขาส่งมา ประมาณนั้น กะนั่นละ ชีวิตอยู่เมืองนอกนะคะ ผู้ใดอยากให้ถ่ายคลิปวิดีโออิหยังเพิ่มก็ถามมาได้ แล้วก็สิหามาให้เบิ่งว่าหน้าหนาว รูปภาพสวยๆ วิดีโอสวยๆ เนาะ มันเป็นจั่งใด ชีวิตการอยู่เมืองนอก อันนี้มาดามบ้านนอกกะอยู่แบบบ้านๆ เด้อ ชีวิตบ้านๆ ชนบท บ่แม่นอยู่ในเมือง บ่แม่นในตัวเมืองนะคะ รอบๆ ก็สิเป็นบ้านนอก เห็นบ่ มีแต่บ้านก็สิอยู่ห่างๆ กันไป หลายๆ หลัง ห่างๆ กัน เพราะว่าแต่ในเมืองเขาก็สิอยู่ใกล้ๆ กันจั่งซี้เนาะ เป็นบล็อก เป็นบล็อก เป็น leilighet เป็นแบบอพาร์ตเมนต์ เป็นอิหยังจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าอยู่แถวชนบทก็สิบ้านแต่ละหลังก็สิห่างกันจักหน่อย บ่ค่อยติดกันหลาย แต่คันในชุมชนก็สิติดกันอยู่จ้ะ แต่อันนี้ มดอยู่นอกชุมชนเนาะ ชนบท ชนบท บ้านๆ นี่แหละค่ะ ชีวิตบ้านๆ นะคะ บ้านนอก บ่มีหยังหลาย บ่มีหยังพิเศษ บ่มีหยังหรูหราหมาเห่านะคะ ก็มาใช้ชีวิตบ้านๆ คือกัน ส่ำว่าเฮาอยู่ชนบทบ้านนอก ภาคอีสานบ้านเฮาอิหยังประมาณนั้นล่ะ ภาคเหนือภาคอีสาน นั่นล่ะ บ้านนอกเฮาก็เอิ้นคิดว่าบ้านนอกเฮาได้ แต่ว่าข้อยอยู่ในเกาะ เป็นเกาะ เกาะฮีตราเนาะ เป็นเกาะเศรษฐกิจ ก็เขาก็สิมีโรงงานปลาแซลมอนหลาย แล้วก็คนก็มาเฮ็ดงานโรงงานปลาแซลมอนหลายอยู่จ้ะ หลาย ถามว่าหลายบ่หลาย เพราะว่ามันผลิตปลาแซลมอนส่งออกทั่วโลก เกาะที่ข้อยอยู่เนาะ เกาะอื่นก็มีจ้ะ เกาะอื่นก็มี บ่แม่นมีแต่เกาะนี้ มันก็กระจายไปทั่วแหละเนาะ ของโรงงานเขามันก็กระจายไปทั่ว นี่แหละค่ะ ก็ค่อยพ้อกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อน รถอุ่นแล้ว เตรียมโตขับรถ เพราะว่าคันขับรถมันสิเกิดอันตราย ช่วงนี้หน้าหนาวก็เลยบ่อยากถ่ายวิดีโอปานใดในระหว่างขับรถ คันขับเองเนาะ คันมีแฟนขับให้ก็บ่เป็นหยัง ช่วงนี้ก็ระหว่างทางก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่าเดี๋ยวถึงที่ทำงานสิถ่ายให้เบิ่งอีก หรือว่าสิ วันนี้อาจสิขึ้นไลฟ์เนาะ เก็บชั่วโมง ผู้ใดเฮ็ดคลิปเรียวก็ฝากติดตามเพื่อนๆ ฝากให้กำลังใจซึ่งกันและกันแหน่เด้อ อันนี้ก็ไล่ตามไปเบิ่งซุบ้าน ไปเบิ่ง ไปช่วยให้กำลังใจ คันมีดาวก็แจกดาว คันบ่มีก็บ่ได้ให้เด้อจ้ะ คันคลิปใดมักก็สิให้ จั่งซี้ล่ะ ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ เพื่อสิผ่านโฆษณา ผ่านเรียวไปได้ เฮามีจุดมุ่งหมายของเฮา เฮามีจุดประสงค์ของเฮา เฮาก็เฮ็ดไปนะคะ ตามหน้าที่ของเจ้าของ คลิปหยังก็ลงไปนะจ๊ะ ให้สร้างปฏิสัมพันธ์ได้หลายที่สุดเนาะ ก็พยายามสร้างปฏิสัมพันธ์ให้เพื่อนๆ แล้วก็ไปทักทายบ้านใหม่ๆ อย่าลืมเข้ามาทักทายบ้านเจ๊มดแหน่เด้อ มาดามบ้านนอกก็ฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ